ครับ
พบคนที่ใช่
ตอนนี้กำลังจะทำการสาธิตนะครับ กดลิงก์
ก็ไปดีเถิดนะ
เพื่อสมัครห้างสรรพสินค้าออนไลน์หรือการช้อปปิ้งนะครับเนาะ
อาจเจ็บอีกนาน
กดเข้าไปที่ลิงก์เลยครับ พอกดเข้าไปที่ลิงก์ลิงก์ก็จะนำพาท่านไปเข้าสู่เว็บไซต์หรือระบบแอปพลิเคชันนะครับ อี ยี่สิบสี่ More นะครับเนาะ อี ยี่สิบสี่ More พอมาถึงหน้านี้ ก็กดยอมรับนะครับเนาะก็พอเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บก็ กดที่ สามขีดบนนะครับเนาะลงทะเบียนนะครับเนาะ พอกดที่สามขีดบนลงทะเบียนนะครับเนาะ ลงทะเบียนนี้ก็เป็นชื่อเรานี่แหละครับเนาะ ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับเนาะ ร่ำรวยอันนี้สาธิตให้ดูนะครับชื่อร่ำรวยนะครับเนาะ ชื่อร่ำรวยนะ นามสกุลพันล้านนะครับเนาะพันล้านเนาะ นามสกุลพันล้านนะครับเนาะ อีเมลนะครับอีเมลหรือ Gmail นะครับเนาะ อีเมลหรือ Gmail อ่าก็จะขึ้นต้นด้วยอะไรก็ได้นะครับเนาะชื่อเป็นชื่อเราก็ได้ อ่า D D D F D F D อะไรก็ว่าไปนะครับเนาะแล้วก็ dot อ่า G M A I L dot C O M อ่า dot mail dot net อะไรก็ว่าไปนะครับเนาะพอเราลงอีเมลเสร็จปุ๊บเบอร์มือถือนะครับเนาะอ่าศูนย์ เก้า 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 เก้านะครับเนาะอ่าแล้วก็ลงชื่อเขาใช้งานเป็นภาษาอังกฤษก็ภาษาอังกฤษก็เอาเป็นชื่อเราตามหมายเลขบัตรประชาชนนะครับเพราะว่า หากเราตัดสินใจที่จะเข้าเป็นหุ้นส่วน บริษัทหรือเข้าเป็นนายห้างหรือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยมันจะแก้ไขยากนะครับจะแก้ไขได้หรือไม่ก็พอดีผมเองก็ไม่ได้ เข้าไปดูจุดนั้นนะครับเนาะยังไงก็ให้เป็นภาษาอังกฤษตัวจริงเลยนะครับเนาะเอาเป็นชื่อจริงเลย S S S A A อะไรก็ว่าไปนะครับเนาะ แล้วก็ตั้ง password นะครับเนาะ password อาจจะเป็นอ่าสองห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดอะไรก็ได้นะครับเนาะอ่าพอกดเสร็จปุ๊บก็ confirm นะครับเนาะ confirm รหัสเนาะห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์อะไรก็อ่าแล้วแต่ผู้ที่จะตั้งเนาะชื่อผู้รับผลประโยชน์ ชื่อผู้รับผลประโยชน์นะ อ่าก็อาจจะเป็นอ่าบุตรธิดาบุตรชายอะไรก็ว่าไปกี่คนก็ใส่เข้าไปเนาะแต่ของผมใส่คนเดียวเพราะผมมีลูกชายคนเดียวเนาะอืมผมรักคนเดียวรักมีคนเดียวนี่แหละนะครับเนาะ อ่าก็ใส่ชื่อลงไป G F A N A นาย G F A N O อ่าลอง อ่านายกรัฐมนตรีอะไรก็ว่าไปนะครับเนาะอ่ากดอ่าฉันไม่ใช่นั่น ใส่รูปภาพนะครับโปรอ่าโปรไฟล์นะครับก็ใส่รูปภาพอัปเดต อ่าไทยแลนด์นะครับเนาะเป็นไทยแลนด์แล้วก็กด อารี research นะครับกด research ก็คือกดยอมรับนะครับเนาะ อ่าแล้วก็จะเข้าไปสู่การอ่าเป็น อ่า ผู้ใช้บัญชีนะครับเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ยก็ได้ลงบัญชีไว้หมดแล้วนะครับเนาะนี่นะครับเนาะลงชื่อก็ใช้งานพอเราลงข้อมูลเสร็จปุ๊บปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เราก็มาลงชื่อผู้ใช้งานที่เราตั้งไปนะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับเนาะ S A A G G L L ร่ำรวยเงินทองอะไรก็ว่าไปแล้วก็ใส่รหัสล่าสุดนะครับเนาะอพอเราใส่รหัสล่าสุดเสร็จปุ๊บปั๊บเนี่ยนะเรารอรับ Gmail นะครับ Gmail ที่จะส่งมาเพื่อยืนยันการลงทะเบียนเข้าใช้งานเพื่อเข้าไปเป็นผู้ประกอบการนะครับเนาะในใน ข้อมูลนี้ก็จะเป็นผู้ประกอบการแล้วก็ได้รับเงินขวัญถุงหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะหนึ่งร้อยบาทเพราะว่าค่าลิขสิทธิ์ของเราเองนะของห้างสรรพสินค้าออนไลน์เนี่ยจะเป็นอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับเนาะ สิ้นเดือนมีนาคมสามสิบเอ็ดมีนาคม สองห้าหกหกนะครับเนาะก็จะปรับราคา ค่าลิขสิทธิ์เริ่มต้นที่หนึ่งเมษายนก็น่าจะเป็น หกพัน บาทนะครับเนาะ หกพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับเนาะ หกพัน บาทนะครับนะ active ตัวไปที่อยู่ หกพัน บาทอ่าเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงอ่า ชื่อเข้าใช้งานนะครับเนาะอ่าก็อย่าลืมนะครับเนาะเข้าไปลงชื่อเข้าใช้งานแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์ในราคาหกร้อยบาทตลอดชีพนะครับเนาะอ่าแล้วก็รับผลประโยชน์ อ่าต่างๆอ่าสิบเจ็ด สิบแปด ช่องทางนะครับเนาะอันนี้ก็คืออ่าเป็นสินค้าที่อยู่ในห้างออนไลน์ของเรานะครับเนาะนี่นะอ่าก็จะเข้ามาเลือกดูเลือกซื้อนะครับเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราขายในห้างนะครับเนาะอ่ามากกว่าห้า ห้าอ่ามากกว่าพันรายการแล้วนะครับเนาะอ่านะเราก็หาเลื่อนเลื่อนดูเลือกดูอะไรก็ได้นะหรือว่าจะเป็นอาหารอะไรต่างๆนะครับเนาะนี่นะครับเนาะอ่าเราก็เลื่อนดูนี่ครับเนาะสมุนไพรไทยรากปลาไหลเผือกอันนี้เป็นของผมเองนะครับเนาะเป็นสินค้าของผมเองนะครับเนาะเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับเนาะอ่าก็ยังไงก็ขอฝากนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับเนาะขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูจนจบนะครับเนาะอ่ามาถึงตอนนี้อ่าตัดสินใจเถอะครับอ่าเพราะว่าการที่เราจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันเนี่ย อ่าที่เราดาวน์โหลดผ่าน Google Play เนี่ยอ่าก็ที่จะใช้ทุนเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นจ้างซอฟต์แวร์นะครับเนาะ จ้างผู้เชี่ยวชาญติดตั้งซอฟต์แวร์ไม่ว่าจะเป็นค่าลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นค่าจดทะบงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับเนาะบริษัท อี ที เอ็ม ได้ให้หมดแล้วนะครับเนาะเคลียร์ให้เราหมดแล้วเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ที่จะซื้อเข้าไปเป็นหุ้นส่วนบริษัทหรือ ไปเป็นผู้ประกอบการเพื่อเอานำสินค้ามาลงนะครับลงก่อนแล้วก็มาขายสินค้าได้ หรือไม่ได้ การเป็นนายห้างเนี่ยไม่ใช่ว่า คุณจะลงทะเบียนเสร็จปุ๊บแล้วคุณจะร่ำรวยเลยนะครับเนาะมันก็อยู่ที่การบริหารของคุณด้วยนะครับเนาะอยู่ที่การบริหารสายงานของคุณด้วยนะครับเนาะเราไม่ได้ให้คุณไปหาคนนะครับแต่เราให้ คุณเนี่ยเอาของเอาสินค้ามาขายในแพลตฟอร์มนี้นะครับเนาะแพลตฟอร์มนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มเหมือนกับ Lazada หรือ Shopee หรือแอป ต่างๆนะครับเนาะที่เราเห็นอยู่ในโลกออนไลน์นะครับเนาะก็จะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับนะไม่เหมือนที่เราเข้าไปใช้งานนะอย่าง Shopee อย่าง Lazada หรืออย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะเป็นลูกค้านะครับเนาะเราจะเป็นลูกค้าของเขานะครับเนาะเรามีหน้าที่ที่จะเข้าไปช็อปซื้อแล้วก็โฆษณาขายนำค่าในหน้านะครับเนาะแต่สำหรับอ่า Eat twenty-four More เนี่ย ของเราเนี่ยอ่าคุณคือหุ้นส่วนนะครับคุณคือหุ้นส่วนคือนักขายนะครับเป็นคนขายเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะครับเนาะ แล้วก็สินค้า ต่างๆนะครับนะเข้ามาศึกษารายละเอียดแล้วก็นำสินค้ามาลงเพื่อร่วมเป็น หุ้นส่วนหรือร่วมเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ของเราได้เลยนะครับเนาะช่วงนี้มีเวลาอีกไม่นานนะครับเนาะอีกไม่ถึง สองถึงสาม เดือนเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นราคาค่าลิขสิทธิ์ก็จะได้ปรับ active ตัวขึ้นแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับร้านอาหารก็จะมี food นะครับเนาะ food Eat Food นะครับเนาะมี Eat Food แล้วก็จะมีเหรียญอ่าอ่า coin นะครับเนาะอ่าเหรียญ Eat Coin ไว้ใช้ใน อ่าแอปพลิเคชันไว้ใช้ในระบบของเรานะครับเนาะอ่าเราได้ทำระบบรองรับอ่าไปทั่วโลกแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากทุกท่านให้เข้ามาตรวจสอบมาเข้ามาสมัครลองใช้งานดูนะครับเนาะอ่าไม่พอใจไม่เป็นไรแต่ให้เข้ามาลงทะเบียนใช้งานไว้นะครับเนาะแล้วในอนาคตข้างหน้า หกร้อย บาทจะไม่มีแล้วสำหรับ Eat to one to four More นะครับ Eat to one to four More นี้เป็นแอปพลิเคชันอีกหนึ่งแอปใช้งานได้ทั่วโลกนะครับนะฝากไว้ก่อนนะครับเนาะยังไงก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาหรือเข้ามาลงทะเบียนเป็นผู้ใช้งานเป็นผู้ประกอบการไว้ก่อนก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ค่อยเข้ามา เป็นนายห้างนำสินค้ามาลงขายด้วยกันนะครับเนาะคุณมีเวลาอีกไม่นานนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆไว้วิเคราะห์ไว้พิจารณาดูนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนาะสำหรับผมก็ มีเรื่องราวแนะนำเพียงเท่านี้ สำหรับ ถัดสำหรับประเด็นถัดไปก็จะเป็นหน้าที่ของท่านแล้วนะครับเนาะว่าท่านจะตัดสินใจมา ร่วมงานเป็นทีมงานเดียวกันไหมเพราะว่าเราเป็นกลุ่มนะครับมีไลน์ โรงเรียนการเรียนการสอนทุกวันนะครับจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็จะได้พบปะพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะหลายๆด้านนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็เชิญนะครับเชิญเข้ามา ทดสอบระบบได้หรือเข้ามาลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการก่อนนะครับเนาะผ่านไป หกเจ็ด วันชอบใจ ลงทะเบียนผ่านเออเราอยากทำด้วยอะไรก็ค่อยติดต่อเข้ามาหาผมเลยนะครับกดลิงก์นี้แล้วก็เข้ามาติดต่อผมได้เลยนะครับเนาะหรือกดที่หน้าโปรไฟล์ ก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็เข้ามากรอกทะเบียนได้เลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูจนจบรายการนะครับขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีครับทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณมากมายครับผม